สวัสดีจ้า มื้อนี้พาแม่ยายแต๋วมาเก็บผักติ๋ว ผักติ๋วเทิงภูเขา <laughs> ระวังตกเด้อยายแต๋ว ผักติ๋วคือบ้านเฮานี่จ้ะ นี่ พูดเราได้หลาย เราเสียไปซุปแล้ววะ ระวังตกเด้อ ระวังตก มันอยู่ทางโน้นไหมจ้ะ ทาง ทางทางเนาะ ผักติ๋วแดง นี่ นี่นี่คือบ้านเฮาเลย อันนี้ผักติ๋วขาว คุณ นี่เป็นทางถนน ทางถนน จะเป็นผักติ๋วแบบบะหมี่ นี่จ้ะ บะหมี่หนามเนาะ บรรยากาศ นั่น นี่ คือบ้านเฮาเลย แต่วันบ่มีหนาม นั่น ตะลุ่น
ก็บ้านเฮาได้นี่
เสียไปซุปแล้ววะ ระวังตกเด้อ มันอยู่ทางโน้นแหม ปกตินี่ สิบ่ได้อยู่ทางโน้น แต่ว่ามื้อนี้เขาไปบ่ฮอดเนาะ เขามาเห็นอยู่นี่เขาก็เลย เขาก็เลยแวะอยู่นี่ นี่จ้ะ ต้องระวังแน่ อยู่ทาง มันสิเป็นภูเนาะ ให้ยายเก็บ <laughs> นี่ ระวังตกนะ นี่ หอมมั้ยยาย
มาเก็บผักติ้วเด้อพี่น้อง
เก็บผักเตี๋ยว
ติ้วว่ามีหนาม
นี่ พาตากับยายมา มันก็งามอยู่จ้ะ งามอยู่ แต่ว่า มันก็สิไปยากแน่จังหน่อย นี่ ก็ยอดงามๆนี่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 ยอดแดงๆเลย
นาน ขึ้นหล่นด้วย
บรรยากาศดงผักติ๋วมาเลยนี่จ้ะ ปุ่น ปุ่นไปหอดปุ่น นี่นี่นี่ยอด ยอดผักติ๋วแดง เอาแต่ยอดมัน ปุ่น ตากับยาย ยานตะตกเท่านั้น <laughs>
เขาได้จริงลงเลยนั่น อืม
นี่ ยอดสวยๆเลย เอาแต่ยอดมัน เนี่ย
เฮ็ดอีหยังก็สิว่าในลูก
<laughs> แล้วยายหันมาสิถ่ายรูปหนึ่งสอง นี่จ้ะ พุ่น พุ่นเทิงพี่น้องอยู่เทิงโน่นเนาะ พุ่นรถ เทิงโน่น แต่ว่าตกลงไปนี่ก็สิเจ็บหย่อนอยู่ <laughs> พี่
กว่าแล้วเนาะ
โอ้โอ้ เนี่ย
มันแม่นจังซี่บ่ล่ะมันตัวนี้
แม่น แม่นตัว
จังซี่บ่
มันแม่นบ่สันจะว่า
แม่นอยู่
นี่จะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งรอบๆโอเค สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวสิมาถ่าย ลงให้ใหม่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีคลิปลงเลยจ้ะ เดี๋ยวสิมาเจอกันใหม่เนาะจ้าสวัสดีค่ะ